สวัสดีครับ บริษัท 7 Asset Property นะครับ เราคือตัวแทนจำหน่ายทรัพย์สินรอการขายของธนาคารอาคารสงเคราะห์ วันนี้เราจะมา
หมู่บ้านชัยพฤกษ์บางแวก อยู่ใกล้ถนนกาญจนา สี่แยกทศกัณฐ์การบ้านเลขที่ 151/264 หมู่บ้านชัยพฤกษ์นี้ก็อยู่ในเขตบางไผ่อำเภอภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็สภาพแวดล้อมเป็นหมู่บ้านชุมชน ซึ่งมีอายุมากกว่า 20 ปีแล้วนะครับ ส่วนสภาพภายในนะครับประกอบไปด้วยขนาด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับ ตกแต่ง built-in พื้นหินแกรนิตอย่างดีเลยทีเดียว วัสดุพื้นด้านบนจะเป็นไม้นะครับ พื้นไม้สักและบันไดไม้สักอย่างดีไม่มีปลวกนะครับ ในส่วนชั้นบนบริเวณด้านบนนี้นะครับ ก็สามารถจะจัดทำเป็นห้องพระหรือว่าในส่วนของห้องทำงานได้ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาบ้านขนาดใหญ่ 100 ตารางวาขึ้นไป เรียกได้ว่าหลังเนี้ยคุ้มค่าตอบโจทย์มากไม่ว่าในเรื่องของทำเลและประโยชน์ใช้สอย สำหรับนักลงทุนที่ต้องการทรัพย์สินรอการขายรายการนี้ไปลงทุนนะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษฟรีดอกเบี้ยถึง 22 เดือนเลยทีเดียวสำหรับท่านที่จะไปรีโนเวทเพื่อจำหน่าย หรือแม้กระทั่งผู้ที่ซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองก็คุ้มค่าในเรื่องของโปรโมชั่นนี้จริง ๆ ราคาประเมิน 7,500,000 บาท เสนอขายเพียง 6,490,000 บาทเท่านั้น